สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาแอบดูข้างในสมองของพวกระบบอัตโนมัติกันหน่อย มาดูกันว่าเครื่องจักรมันตัดสินใจทำงานตามคำสั่งต่างๆ ได้ยังไง ผ่านวงจรที่เรียกว่า PLC นี่แหละฮะ เคยเอะใจกันบ้างไหมคะว่าเบื้องหลังประตูอัตโนมัติ แขนกลในโรงงาน หรือแม้แต่ระบบไฟตามสี่แยกเนี่ย มันมีกระบวนการคิดของมันยังไง วันนี้เราจะมาไขความลับพื้นฐานสุดของเทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้กัน และเพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ เรามาลองตั้งโจทย์เล่น ๆ ด้วยกัน นั่นก็คือการสร้างระบบควบคุมไฟแบบตั้งเวลาอัตโนมัติ เราจะมาทำความเข้าใจตรรกะของมันไปทีละขั้น ทีละส่วนประกอบกันเลย โอเคฮะ งั้นมาเริ่มกันเลย ส่วนแรกนี้เราจะมาเริ่มจากการถอดรหัสภาษาที่เครื่องจักรใช้คุยกันก่อน เราจะมาทำความรู้จักกับคำศัพท์พื้นฐานที่จำเป็นมากๆ เพื่อให้เราสามารถอ่านแผนผังของวงจรนี้ออก ไอสิ่งที่เรากำลังจะดูกันเนี่ย เขาเรียกว่า PLC Ladder Logic ฮะ มันเป็นภาษาโปรแกรมรูปแบบหนึ่งที่หน้าตาเหมือนแผนผังวงจรไฟฟ้าเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะฮะ ว่ามันก็เหมือนพิมพ์เขียวที่คอยบอกเครื่องจักรว่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ต้องตัดสินใจทำอะไรต่อไป แล้วหัวใจของพิมพ์เขียวนี้จริง ๆ มีแค่ 2 อย่างเองฮะ อย่างแรกคือ contact แบบปกติเปิด หรือ NO ซึ่งในภาวะปกติเนี่ยวงจรมันจะยังไม่เชื่อมกัน ไฟยังไม่เดินจนกว่าจะถูกกด ส่วนอีกแบบคือปกติปิด หรือ NC ที่ตรงกันข้ามเลย คือปกติไฟจะเดินตลอดเวลา แล้วมันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราไปกดเพื่อตัดวงจรมัน ความแตกต่างง่ายๆ แค่นี้แหละฮะ คือกุญแจสำคัญในการควบคุมทั้งหมดเลย เอาล่ะ พอเรารู้จักตัวละครหลักๆ แล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาประกอบร่างวงจรเปิดปิดหลักของระบบกันแล้วค่ะ แล้วเราจะทำให้มันฉลาดพอที่จะทำงานค้างไว้ได้ด้วยตัวเอง แต่มันมีคำถามที่น่าสนใจอย่างหนึ่งฮะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้สวิตช์มันจำได้ว่าถูกกดไปแล้ว เพื่อให้ระบบมันทำงานต่อไปได้เอง โดยที่เราไม่ต้องเอานิ้วไปกดปุ่มค้างไว้ตลอดเวลา นี่เลยค่ะ หน้าตาของวงจรควบคุมหลักของเรา มี 3 ส่วนสำคัญที่ต้องรู้จักกัน ส่วนแรกคือปุ่มหยุดฉุกเฉิน หรือ e-stop อันนี้จะเป็นแบบปกติปิดหรือ NC เพื่อความปลอดภัยฮะ ส่วนที่ 2 คือปุ่ม start ที่เป็นแบบปกติเปิดหรือ NO และพอเรากดปุ่ม start ปุ๊บ กระแสไฟก็จะวิ่งไปครบวงจรทำให้ส่วนที่ 3 ซึ่งก็คือคอยล์ทำงานขึ้นมา ลองนึกภาพว่าคอยล์เป็นเหมือนแม่เหล็กไฟฟ้า ที่พอมีไฟวิ่งผ่านปุ๊บ มันจะทำหน้าที่เป็นสวิตช์หลัก เปิดทางให้ระบบทำงานต่อไปได้นั่นเอง และนี่ก็คือคำตอบของคำถามเมื่อกี้เลยฮะ สิ่งนี้เรียกว่าวงจรล็อกตัวเอง หรือ self latching มันคือทางลัดไฟฟ้าที่ฉลาดมาก ๆ เลยฮะ พอคอยล์ทำงานปุ๊บ มันจะสร้างทางเดินไฟฟ้าสำรองให้ตัวเองทันทีทำให้ถึงแม้เราจะปล่อยมือจากปุ่ม start แล้ว คอยล์ก็ยังมีไฟเลี้ยงแล้วก็ทำงานต่อไปได้เรื่อย ๆ เปรียบไปก็เหมือนสวิตช์ที่เรากดแล้วมันติดหนึบค้างไว้เองเลย โอเค ตอนนี้เรามีวงจรที่เปิดค้างได้แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือเพิ่มความฉลาดให้มันอีกนิด ด้วยการใส่เวลาเข้าไปฮะ อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่า Timer on Delay หรือเรียกสั้นๆว่า TON นะฮะ หน้าที่ของมันเนี่ยง่ายมากๆเลย พอมันได้ไฟปุ๊บ มันจะยังไม่ทำอะไรนะฮะ แต่จะเริ่มนับเวลาถอยหลังตามที่เราตั้งค่าไว้ แล้วพอนับครบเมื่อไหร่ มันถึงจะยอมส่งสัญญาณออกไปทำงานต่อไป คิดง่ายๆว่ามันคือนิสัยแบบเดี๋ยวก่อนของระบบ หรือเป็นนาฬิกานับถอยหลังก็ได้ฮะ ในวงจรตัวอย่างของเราเนี่ย เราจะใช้ timer 2ตัวเลย คือ TON1 กับ TON2 ซึ่ง timer ทั้ง 2 ตัวนี้จะถูกสั่งให้เริ่มนับเวลาพร้อมกัน ทันทีที่คอยล์ควบคุมหลักของเราเริ่มทำงานจากการกดปุ่ม start เราอาจจะตั้งให้ตัวหนึ่งนับ 10 วิเพื่อเปิดไฟดวงแรก แล้วให้อีกตัวนับ 20 วิเพื่อเปิดไฟดวงที่ 2 ตามมา อะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอาละครับ ตอนนี้ส่วนประกอบทุกชิ้นมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า พอทั้งหมดทำงานประสานกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ลำดับการทำงานมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เริ่มจากตอนแรกสุดเลย ทุกอย่างนิ่ง รอคำสั่ง พอกดปุ่ม start ปั๊บ คอยล์ควบคุมจะได้รับพลังงานแล้วก็เริ่มทำงาน ทันทีที่คอยล์ทำงานวงจรล็อกตัวเองก็จะทำงานตามทันทีทำให้ระบบทำงานค้างไว้ได้เอง และในจังหวะเดียวกันนั่นเอง Timer TON1 และ TON2 ก็จะเริ่มนับเวลาถอยหลังทันที เพื่อรอทำหน้าที่ของมันต่อไป แต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ในการออกแบบระบบอัตโนมัติ นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย วงจรนี้เลยถูกออกแบบมาให้มีฟังก์ชันความปลอดภัยในตัวสำหรับกรณีฉุกเฉินโดยเฉพาะเลยฮะ ลองดูภาพเทียบกันนะคะ ในโหมดปกติเนี่ย กระแสไฟมันจะวิ่งผ่านปุ่ม e-stop ที่เป็นแบบปกติปิดหรือ NC ไปได้สบายๆ แต่ทันทีที่มีเหตุฉุกเฉิน แล้วเราทุบปุ่ม e-stop ปึ้ง contact ที่เคยปิดอยู่ มันจะเปิดออกทันทีทำให้วงจรทั้งหมดถูกตัดไฟ นี่แหละค่ะคือหัวใจของความปลอดภัย เพราะการที่ปุ่มหยุดฉุกเฉินเป็นแบบปกติปิด มันแปลว่าถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่น สายไฟขาด วงจรมันก็จะตัดทันทีเหมือนกัน หลักการนี้เขาเรียกว่า fail safe ค่ะ คือออกแบบให้ระบบเข้าสู่สภาวะที่ปลอดภัยเสมอเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้น มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ เราจะมาสรุปกันว่า ไอ้หลักการออกแบบที่ดูเหมือนจะง่ายๆ พวกเนี้ยทำไมมันถึงสำคัญนักหนา ประเด็นหลักๆ ที่อยากให้จำได้จากเรื่องนี้มี 4 ข้อฮะ 1 เลยคือการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรกด้วย e-stop แบบ fail safe 2 คือความสามารถในการจำสถานะของระบบด้วยวงจรล็อกตัวเอง 3 คือการควบคุมการทำงานตามลำดับเวลาด้วย timer และสุดท้ายข้อ 4 ก็คือ หลักการทั้งหมดนี้แหละ ที่เป็นตรรกะพื้นฐานที่ถูกนำไปใช้ในระบบอัตโนมัติที่ซับซ้อนทั่วโลกเลย และพอมาถึงตรงนี้ เมื่อเราเข้าใจตรรกะเบื้องหลังการตัดสินใจของเครื่องจักรกันแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันเล่นๆ ก็คือ ถ้ามีโอกาสอยากจะเอาหลักการพวกนี้ไปสร้างระบบอัตโนมัติอะไรเป็นของตัวเองกันบ้างฮะ